มันเป็นเรื่องอจินไตยเหลือวิสัยสัตว์โลกผู้มีกิเลสเปรตผีผู้ที่ภาวนาไม่ถึง ผู้ที่สร้างบารมียังไม่ถึง อย่าค้านนะกรรมหนักนะ ภาวนาไม่ถึงพากันภาวนาใหม่ไปภาวนามาใหม่ ให้จิตบริสุทธิ์ผุดพอง ให้ออกจากจุดต่อมได้ค่อยมาคุยกัน ถ้าภาวนาไปแล้วจิตยังไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องยังไม่ได้สว่างไสวเป็นหลายเดือน ยืนเรือนนั่งนอนพุทคิดดื่มพำถ้าสติไม่เต็มที่ไม่เต็มฐาน ไม่ต้องมาคุยกับพระรูปนี้ ผ่านมาอย่างโชคโชนเรื่องภาวนานี่ มันต้องผ่านนี่ดับทโลกเป็นอย่างนี้ รวมใหญ่เป็นอย่างนี้ จิตบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ก่อนที่จะจิตบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ นั่นแหละก่อนที่จิตจะบริสุทธิ์ มันเป็นอะไรมาก่อน มันเห็นขันธ์ห้า เป็นอนัตตา เมื่อเห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ร่างจะไม่มีจิตว่าง จิตว่างจิตคือจิตว่างไม่มีอะไรเข้าไปยุ่ง เหลือแต่สติรู้อยู่อย่างเดียว การปรุงการแต่งสังขารขันธ์เหมือนพยับแดด เด็กเล็กปุ๊บปั๊บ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 แทบจะมองไม่เห็น จากนั้นก็ว่างไปเลย ว่างภายนอกด้วย ว่างภายในด้วยเหมือนไม่มีกายนี่ภายนอกเหมือนไม่มีกายแต่มีสัญญารู้ว่าต้องคลองผ้า มีสัญญารู้ว่าเดิน เหมือนกับเราหลับตาเดินเหมือนกับเราหลับตาคลองผ้ามันมองไม่เห็นกายแต่เราลืมตาอยู่ ถ้าภาวนาไม่ถึงไม่ต้องมาสอนนะ และไม่ต้องประมาทด้วยกรรมหนักนะ นั่นแหละกายว่างจิตว่างมันเป็นอย่างนั้น แต่นั้นก็ว่างมาเรื่อยๆว่างมาเรื่อยๆว่างมาตั้งแต่ มกรา เข้ากุมภานี่คือว่าง ที่ว่างหนักๆก็จะว่างเดือนกุมภา พอมันว่างอยู่อย่างนั้น จากนั้นจิตมันก็รวมเข้ามารวมเข้ามาลงมาเป็นจุดต่อม จิตที่แข็งกระด้าง วันที่ จิตมันจะแข็งกระด้างมันเป็นยังไง ฟังนะต้องภาวนาให้ถึง หลวงปู่พูดให้ฟังเป็นธรรมทาน เมื่อจิตมันว่างปั๊บ หลวงปู่ใช้ไม้เล็กๆเท่ากับต้นเสานี่ แค่นี้ละ พาดไว้ที่ ไอ้นั่นที่ไอ้ อะไรล่ะเก้าอี้สองตัวเก้าอี้สองตัวอยู่สองข้าง เหมือนกับเสานี่แหละแต่เป็นไม้นั่นนะ นี่เล็กๆแค่นี้แหละ วางพาดไว้หลวงปู่ก็นอน ตะแคงขวา ไม่มีคำว่าตะแคงซ้ายไม่มีคำว่านอนหงาย บวชเต็มที่ถ้าจิตยังไม่รวมลุกเดินจงกรม เมื่อร่างกายขยับพอได้เป็นปกติ ไสยญาติใหม่ พักผ่อนแค่นั้นไม่ได้พักผ่อนมาก ถ้าไม่ทำถึงระดับนั้นก็เราก็อายพวกสัตว์เดรัจฉาน พวกกิ้งกาพวกนกหนูปูปีกมันยังนอนเฉยอยู่ในไม้เล็กๆได้เอ้เราเป็นมนุษย์แท้ๆไม่อายสัตว์เดรัจฉานเหรอ หลวงปู่เป็นแบบนี้ ไม่ได้ประมาทพระครูอาจารย์นะแต่ว่าถ้าภาวนาไม่ถึงนั้นอย่ามาสอนกัน อันนี้คนละโลกนะคนละจักรวาลเลยอ่ะ พอไปอย่างนั้นปั๊บจิตมันก็รวมเข้ามารวมเข้ามา วันที่มันเป็น ไสยญาติอยู่นี่นะ จิตรวมเข้ามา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 เห็นร่างกายตัวเอง โดดเด่น รวมแบบนี้นะ เห็นร่างกายตัวเองโดดเด่นโดดเด่นแล้วก็ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แขนนี่แขนทางด้านขวาไอ้แขนซ้าย พอตะแคงขวา จุดเพดานโลก เท้า จุดเพดานโลกทิศใต้ หัวจุดเพดานโลกทิศเหนือ ร่างขาวโพลนเหมือนกับไม่มีอะไรที่เป็นที่ต้องติ ร่างขาวโพลนเลยนะ มองเห็นร่างขนาดนั้นน่ะ ขาวสะอาดสะอ้าน ใหญ่ขึ้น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  ครับโลก แล้วก็หมุนเป็นทักษิณาวัตร ต้นไม้ ใบหญ้า ต้นเล็กๆต้นใหญ่ต้นอะไรลาบลงเหมือนกับไม่มี โดนเหวี่ยงหมุนทำความสะอาด ไม่มีต้นไม้ ไม่เห็น ไม่เห็นยักษ์ใหญ่ไม่เห็นกองขยะ เห็นแต่เม็ดหินเม็ดทรายที่ละเอียด หมุนอยู่อย่างนั้นนาน เร็วเข้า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 จนไม่มีอะไรที่บอกว่าเป็นสิ่งโสกปรกโสโครกแล้วก็ค่อยช้าลงช้าลงช้าลงหมุนอย่างเก่าเลยจะช้าลงช้าลงหยุดกึก เหมือนกับหยุดโลกเท้าแตะทิศใต้โลก ไอ้เท้าแตะโลกทิศใต้หัวแตะโลกทิศเหนือ แขนข้างซ้าย แตะเพดานโลกข้างบน พี่หนาวนะลูกนะ พอมันหยุดกึกแค่นั้นแหละ มันก็อยู่งั้น แล้วก็ เลือนลางไปเรื่อยเลือนลางไปเรื่อยหนักขึ้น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  รู้สึกเป็นตัวเป็นตน นี่ก่อนที่จิตมันจะบริสุทธิ์นะฟังให้มันชัดนะมันต้องภาวนางั้น จากนั้น จิตมันก็แข็งกระด้าง มันจะตั้งอย่างนี้โดดเด่นเหมือนกับมันหยุดโลกเหมือนกับมันขวางโลกพอเข้าใจไหมร่างมันขวางโลกอยู่นั่นเหมือนกับมันขวางโลกเลยนั่นน่ะ จิตมันก็ขวางโลกด้วยที่ จากที่มันว่างมาหลายวัน มันเหมือนกับจิตขวางโลก เข้าใจไหม พอจิตมันขวางโลกนี้มันจะมีอากัปกิริยาจิตกระด้างเหมือนในโลกนี้มันจะเหยียบ เอาเท้าขยี้ขยี้ขยี้ขยำทำลายหมดทั้งโลกหรือทั้งสามโลก อย่าว่ามนุษย์อย่าว่าเทวดาอย่าอย่าว่าพรหมหรืออย่าว่าสัตว์ที่ดุร้าย พูดง่ายๆตามภาษาบ้านเรากูจะเหยียบเอาเท้าขยี้ขยี้ให้เป็นธุลีไปเลยทำนองนั้นเลย ดูที่จิตมันกระด้าง อดข้าววันหนึ่งก็แล้ว วันสองก็แล้ววันสามก็แล้ววันสี่ก็แล้ววันห้าก็แล้วหกเจ็ด ก็แล้วแข็งกระด้างเหมือนเดิม เห็นไหมล่ะ ไม่ยอมฉัน ฉันแต่น้ำเปล่าๆไม่ยอมเตะพวกน้ำชากาแฟไม่ยอมเตะน้ำปานะต้องการที่จะเห็นว่าตัวนี้มันคืออะไร คือให้ร่างกายมันเปี้ยที่สุด จนถึงวันที่แปด วันที่แปดหรือวันที่เก้านี่แหละ เริ่มแล้ว ใส่ญาติอีกเหมือนเดิมปั๊บลงที่ตรงเก่านั่นแหละตรงที่ไม้เล็กๆนั่นแหละ ใส่ญาติลงปั๊บ พิจารณาไตร่ตรอง ใช้สติรู้ตัวตลอดโดดเด่นอยู่ตลอดเอาไปมาเริ่ม เย็นเข้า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 คือจิตไงเย็นเข้าเย็นเข้าแล้ว ระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ขาวอนาลโย เคยอ่านชีวประวัติหลวงปู่ขาวอนาลโยสมัยที่เป็นฆราวาส จิตของท่านก็กระด้างหลวงปู่ชอบฐานสโมก็เหมือนกันหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมก็เหมือนกัน หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็เหมือนกัน จิตแบบเดียวกันนี่แหละมันจะฆ่าคนทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกคือมันจะฆ่าสัตว์ทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกนี่จิตมันน่ะ จิตมันแข็งกระด้าง หลวงปู่ขาวก็เลยพิจารณาธรรม เมื่อหลวงปู่ขาวพิจารณาธรรมปั๊บก็เลย เกิดนิมิตเห็นภาพแม่กำลังให้อาหารพวกไก่ พวกหมูพวกหมา โอ้ว่า ในนิมิตนั้นหลวงปู่ขาวรู้ทันทีเลยว่าจิตมันขาดความเมตตา จึงแผ่เมตตาปั๊บ เสียงอะไรดัง หลวงปู่ขาวนรโยจึงแผ่เมตตาปั๊บเลย พอแผ่เมตตาปั๊บ จิต ค่อยชุ่มเย็นนุ่มนวล มีเมตตาแล้วจุดต่อมตอนนั้นก็หายไป มันจะจันไหมลูก พอหลวงปู่รู้เท่านั้นปั๊บ ปุ๊บปั๊บเลยสายญาติจุดแผ่เมตตาปั๊บเลยแผ่เมตตาเข้าไปตรงจุดนี้นะจุดที่มันแข็งกระด้างนี้นะพอแผ่เมตตาเข้าไปก็ค่อยจางลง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  มอง ไม่เห็นร่างกาย มองไม่เห็นอย่างอื่น เห็นแต่ โลกทั้งโลกทั้งใบเป็นน้ำเป็นท้องมหาสมุทรนิ่ง ไม่มีร่างกาย เป็นน้ำนิ่ง ใสสะอาดบริสุทธิ์ และก็มีจุดหนึ่ง เหมือนกับน้ำหยด นิดหนึ่ง นั่นแหละจุดของความบริสุทธิ์ พอเหมือนกับน้ำหยดนิดหนึ่งปั๊บมันก็เริ่มเลย คือเหมือนกับน้ำที่มัน หยดลงมาเอ้ยเหมือนกับน้ำที่มันขยับเป็นจุด เหมือนกับฝอยของน้ำที่มัน มันขยับเป็นจุดนั่นแหละ มันขยับขึ้นมาปั๊บเลยพอมันขยับขึ้นมาปั๊บ จิต มันก็ไอ้สติมันก็จ้องตรงนั้นปั๊บมันก็วางปั๊บเลย สะอาดบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ขึ้นในจุดนั้นนั่นจุดต่อมเนี่ยนะจุดต่อมแห่งความบริสุทธิ์เกิดจุดต่อมแห่งความบริสุทธิ์เกิดอุ้ยมันจะจันนะ นี่เราก็เพิ่งเห็น อย่างนี้มันอยู่ที่ เมือง ลับแล สะอาดขึ้นสะอาดขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นโอ้ยมันจะจันนะลูกนะ โอ้รู้ทันทีเลยว่าจิตมันขาดความเมตตาจากนั้นมันก็ทิ้งสัญญาตัวที่ไม่ดีออกไปหมด จากจิตที่มันแข็งกระด้างมันก็เป็นจิตบริสุทธิ์ นี่พูดให้ฟังเป็นธรรมทานนะ พูดให้ฟังเป็นธรรมทาน ก่อนที่จิตจะบริสุทธิ์มันเป็นอย่างนี้มาก่อน จากนั้นก็บริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆสติ จะไม่ออกจากความบริสุทธิ์สว่างขึ้นเรื่อยๆจนถึง วัดป่าวิเศษชัยยารามดังที่พูดให้ฟัง อืม จนถึงวันวิสาขบูชา คือเมื่อวานนี้ ก็เล่าให้ฟังแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนเข้าพรรษา เมื่อเข้าพรรษาปั๊บ วันอธิษฐานจำพรรษา จิตสว่างเต็มที่แต่ ยังมี ไอ้เหมือนจิตสว่างเต็มที่เหมือนพระจันทร์เต็มดวงแต่ว่าเหมือนกับมีเมฆหมอกบังไอ้บางๆมาบังทำนองนั้นแหละ สติไม่ออกจากนั้นนะนี่เขาเรียกว่าจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ทราบ ตัวนี้ว่าคืออะไร ไม่มีใครสอนนี่ แล้วก็จะทราบได้เพราะตาไม่เคยเดินที่แท้ตัวนี้ก็คืออวิชชานั่นเอง ตัวภพตัวชาติตัวก่อภพตัวชาติแล้วก็จะทราบได้ ความบริสุทธิ์นั่นแหละคืออวิชชา แล้วก็จะทราบได้ไม่มีใครสอนเรานี่ มันก็ต้องก็คิดว่านี่ถูกต้องนี่แหละนี่แหละจิตบริสุทธิ์แล้ว พูดจากใจบริสุทธิ์นี่จิตอรหันต์เทศจากใจบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้า ออกจากพระทัยที่บริสุทธิ์คณะสงฆ์ออกจากจิตออกจากใจที่บริสุทธิ์จริงจิตอรหันต์เราก็คิดว่าใช่เป็นบ้าพระอรหันต์ที่บ้า ที่นั่นน่ะสำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ มันบริสุทธิ์นี่ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำไม่มีความโกรธเลย ความโกรธเป็นยังไงไม่ทราบเหลือแต่ความบริสุทธิ์ ด่ามาปุ๊บล่วงปั๊บ ความคิดไม่ดีปั๊บ กองปั๊บอุ้ยมันใช่ฉันนะไม่เคยไม่เคยเห็นนี่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์โอ้ยไม่ลอยทางลอยล้านทางล้านหรอกว่าถ้าไม่มีท่านพระครูวัฒนา อุปมาอุปไมยกันเต้ของพระครูอาจารย์เราก็คงจะไม่ทราบนะ นี่จึงเป็นบุญเป็นคุณกับท่านจนถึงปัจจุบัน วันเวลาว่าปีนี้ว่าท่านไปจำพรรษาอยู่นู่นนะ อืม อยู่ที่ประเทศนอกนู่นนะ อืม วัดนั้นก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาจำพรรษา โอ้ยถ้าไม่ได้ของท่านนี่ เราก็คงจะติดอยู่อย่างนั้นจนตายหรือไงก็ไม่ทราบนะ มันไม่เคยได้ยิน ท่านก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้บอกนะว่าผมจิตบริสุทธิ์ เราก็ไม่ได้บอกท่าน แล้วก็เพียงแต่บอกว่าสติมันมากมันก็สติมันมากจริงๆนี่พอมันไม่มันไม่ออกจากบริสุทธิ์เลยนี่มันก็มากที่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ท่านก็พูดเรื่องนี้แหละ ท่านเอามาจากไหนล่ะ ถ้าท่านไม่รู้ท่านเอามาจากไหนว่าธรรมชนิดจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ โอ้ยมันจะจันนะนั่นไม่เคยได้ยินที่ได้ฟังที่ไหนมาก่อนจิตมันก็ออกจากบริสุทธิ์ปั๊บเลยไงเอาสติมันก็ออกจากบริสุทธิ์ปั๊บเลยนี่มันมาพะวักพะวงกับอะไรทำตัวนี้มาจากไหนจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้นี่แหละที่เรียกว่าปัญญาเริ่มจะเกิด มหาสติมหาปัญญา เขียนไว้ในตำรา แต่มหาสติมหาปัญญาที่แท้ที่เราเจอ มันเป็นคนละแบบมหาสติมหาปัญญา หมายถึงสติใหญ่ปัญญาใหญ่จึงเป็นมหาสติมหาปัญญา เหมือนกับเราฝากเงินไว้ในในธนาคารมีเงินมากๆแต่ไม่เอาออกมาใช้เรามีเงินมากเราฝากไว้ไม่เคยเอาเงินนั้นออกมาใช้นั่นแหละเรียกว่ามหาสติมหาปัญญา แต่พอได้เจอธรรมตัวนี้จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ปั๊บเหมือนกับเราขนเอาเงินนั้นที่อยู่ในธนาคารออกมาลงทุนออกมาใช้ เข้าใจยัง นั่นจะใช้นั้นซื้อนั้นซื้อนี่นั่นมีปัญญาแล้วนั่นซื้อนั่นอ้าวซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรบ้างทานอะไรบ้างก็มีอย่างนั้นเรียกว่ามีปัญญาปัญญาเลยเกิดไงปัญญาเกิดก็หมุนรอบวัฏฏะ โอ้ ระลึกถึงเมื่อไหร่ก็ขนลุกขนชันนะพิจิมาค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าลงโบสถกลับมาปั๊บนี่เลยนี่ นั่งบนศาลาหลังนี้ คนเป็นร้อยขึ้นบนศาลาหลังนี้หลวงปู่นั่งอยู่ทางด้านนี้ ลูกขึ้นอยู่ทางด้านนี้ สมัยก่อนจะเป็นนั่นน่ะจะเป็นได้บันได อยู่ข้างด้านนั้นอยู่สุดทางด้านนั้น ใครเป็นพี่ใหญ่คือได้รับธรรมก่อนจะต้องนั่งอยู่ตรงหน้า ผู้ที่ได้รับธรรมทีหลังจะมานั่งหน้าไม่ได้ล้มกิ้งและไปอยู่คนที่สองที่สามแล้วก็หลวงปู่ก็ไม่พูดนะก็นั่งดูอู้มหัศจรรย์ นั่งเป็นระเบียบเป็นแถวยาวเหยียดไปจุดนั้นแถวที่สองก็ต่อแถวที่สามก็ต่อสง่างามมากโดยที่เขาไม่ได้จัดระเบียบกัน จัดระเบียบเองตามธรรมตามธรรมอุ้ยมหัศจรรย์นะ เราเรื่องถึงหลวงปู่มาพุทธิสโต มันก็เอ๊ะว่าในสมัยพุทธกาลเป็นยังไงนะนั่นน่ะนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงนิมิตให้เห็นว่านี่พระพุทธเจ้านั่งอยู่งี้คณะสงฆ์อยู่อย่างนี้เณรอยู่อย่างนั้น ระดับไหนล่ะ เราไม่สงสัยเลยนะ อ๋อตามลำดับ แห่งธรรมนั้นๆได้ความเคารพธรรม ผู้ที่เป็นพี่ใหญ่นั่งอยู่ข้างหน้า ถ้าคนที่เกิดขนลุกขนชันได้ปิติแล้ว คนนั้นทีหลังจะมานั่งที่ตรงหน้าไม่ได้ ล้มปุ๊บแล้วก็ต้องไปตรงนั้น ว่าอัศจรรย์นะเราก็นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่บนตะแคร่ตรง แล้วก็นั่งดูเหตุการณ์อยู่ พูดไม่กี่ประโยคนะ ดูเขาก็เอาน้ำปานะมาถวายเราจิบแค่นั้นแหละเราไม่ได้ฉัน พวกนี้ก็กราบแล้วก็ลงกลับไปเดินจงกรม เราก็เดินลงจากศาลาหลังนี้ สมัยก่อนจะมี ทางด้านนี้ก็จะมีบันไดด้วยก็เดินลงไปตอนนี้ไม่มีศาลาหลังนี้มาขวางหรอก เดินไปเรื่อยตอนนั้นมีต้นมะม่วงตอนนั้นเราเอาลงแล้วเพราะมันจะลงทับศาลาหลังนั้น เราจึงเสียดายต้นมะม่วงต้นนั้นอยู่นะเราเดินผ่านต้นมะม่วงไป มีเจ้าพญานาคตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นอนอยู่นั่น งูเห่าเผือก งูเห่าเผือกที่จริงมันจะอยู่นี่แหละอยู่ใต้ศาลานี่แหละ หลวงปู่ห้ามไปแตะต้องมันมันก็จะออกไอ้เพ่นพ่านมันก็เลยไปนอนคอยหลวงปู่อยู่ต้นมะม่วงต้นนั้น โค่นลงแล้วล่ะ เรานี่แหละอนุญาตเอง เราจึงเสียดายอยู่ เรากลัวว่าจะล้มทับต้นไอ้ไอ้ศาลาหลังนี้ ศาลาหลังนี้ เขาสร้างขึ้นมาใหม่แต่ไปสร้างใกล้ๆต้นมะม่วง มันก็เลยต้อง พิจารณาต้นไม้ลงด้วยเหตุด้วยผลอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเราจะเจตนาจะเอาต้นไม้ลงนะนี่แหละคือเหตุผลเป็นอย่างนั้น เดินไปเรื่อยนั่นแหละพอไปถึงสะพานแรกปั๊บเลยก็เหมือนเมื่อคืนนี้ปั๊บเลยจะเห็นชัดเลยนั่นน่ะ นั่นแหละเราจึงรู้ว่าอดีตชาติเป็นมาอย่างไงอย่างไงเว้ยจะจันนะแล้วก็เดินเข้ากุฏิหลังนั้น ปิดประตูลงดาน ไม่เอ้ย ยังไม่เข้าไป ยังไม่ได้เข้าไป เข้าไปนั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็ลงทางจงกรม เดินทางจงกรมไม่นานนะ ออกจากทางจงกรม เข้าสุคติ มีความรู้สึกว่าจะไม่กลับออกมาอีก ตลอดอนันตกาลเป็นความรู้สึกอย่างนั้นคือมันวางมันปรงธรรมะสังเวชมันวางมันเบื่อหน่ายไปหมด แปลกนะน่าอัศจรรย์นะ พอเข้าไปแล้วก็ล็อกประตู ลงแดนเรียบร้อย นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เขาว่าออกก็ไม่ออกแค่เท่าไหร่นะจะเป็นเฉียงเหนือนิดหนึ่ง อืม แต่เราก็เลยเอา ทางด้านทิศตะวันออกเป็นหลักมันเป็นเฉียงเฉียงนิดหนึ่งทางด้านนั้นเพราะกุฏิหลังนั้นจะเป็นอย่างนั้นดังที่ลูกเห็น มันจะเป็นเฉียงอยู่นิดนิดเดียวนะไม่ได้ไม่ได้มากนะถ้าตั้งถ้าตั้งเข็มทิศมันจะเฉียงอยู่นิดหนึ่ง มหัศจรรย์นะลูกนะ โหไม่ใช่ธรรมดา จากนั้น ก็นั่งเหมือนพ่อนั่งนี่แหละ มือไม่ได้ประสานนะก็เอามือวางธรรมดาไม่ได้หงายมือนะมือวางธรรมดา โอ้ยนั่น วัฏจักรหมุนดีไม่เคยพบไม่เคยเห็น ตัวตนหายไป กุฏิหลังนั้นหายไป เห็นวัฏฏะกำลังหมุน รอบ มีความรู้สึกว่า ยังไม่อยากจะไปพระนิพพานดูสิ อลังการงานช่างไหมล่ะจิตที่บริสุทธิ์นี่เรียกอวิชชาอวิชชาตัวภพตัวชาตินั่นน่ะ ตัวกินหัวจิตหัวใจสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกได้รูปโลก หุยเราก็เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นนี่จะเห็นที่ไหนล่ะเห็นของเราอย่างนั้นจะว่าไง พูดให้ฟังเป็นธรรมทานเท่านั้นนะ ก็บอกเสมอว่าถ้าไม่ถึงจุดนั้นไม่ต้องมาสอนกันไง ให้มันข้ามตรงนั้นไปก่อนก็สอนกันนั่น แต่นั้นก็หมุนวัฏฏะโอ้ย ถ้าเราจะไปเราจะไปพระนิพพานเนี่ย ก็เหมือนกับการเห็นแก่ตัวนะ เราจะเกิดสักชาติ เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาดีกว่า เฮ้ยเกิดในตระกูลราชามหากษัตริย์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ สั่งการได้เลย เพื่อต้องการให้ศาสนานี้สว่างไสวอยู่งี้ต่อไปต่อไป นี่ เอาไปสักพักก็เอ๊ยยังไม่มีฤทธิ์นี่เป็นมนุษย์อุ้ยกว่าที่จะโต อุ้ยนาน ศาสนาเสื่อมไปแล้วว่า อุ้ยเป็นโอปปาติกะดีกว่าเกิดในเจ้าพระเจ้าชั้นจาตุมทรงฤทธิ์ทรงเดชดีกว่าพระรุ่นไหนไม่ดีเหยียบคอมันเลย บาสกติกาคนไหนไม่ดีเหยียบคอมันเลยเอาไว้แต่พระดีเรียกบาสุกาดี เอ้าฤทธิ์ไม่มากเท่าไหร่ขึ้นไปดาวดึงส์ดีกว่าจะหมุนไปเรื่อยๆขึ้นไปดาวดึงส์เข้าไปยามาเข้าไปดุสิตเข้าไปนิมมาปรนิมแล้วก็ขึ้นไปพรหมโลกจากพรหมโลกไปอรูปภพโอ้ไม่มีประโยชน์กลับมาสุตตวาทห้าชั้นหมุนอย่างนั้นนะคือต้องการที่จะเกิดดูที่จิตหาทางเกิดดูที่ขนาดระดับนั้นระดับไหนล่ะมันเห็นอยู่นี่จะว่าไงล่ะ ละเอียดมากเหมือนลักษณะปฏิจจสมุปบาทนั่นไง เหมือนกับที่ไอ้นั่นนะเหมือนกับที่ในงานที่เขาหมุนรอบนั่นแหละมันจะเป็นช่อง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 ไว้ ไอ้ตัวคมไอ้ตัวใสๆแหลมๆนี่เหมือนกับเข็มนี่จะจ้องอยู่ตลอดจ้องอยู่ภายนอกอยู่จี้เป็นจุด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  ตัวตนไม่มีนะมีแต่ความรู้สึกมีแต่สัญญา ไม่ได้สนใจใยดีอะไรภายนอกอีกแล้วเพราะมันวางหมดแล้วคือมันวางกายแล้ว มันเหลือแต่อวิชชาตัวนี้ที่มันอลังการงานสร้างอยู่นี่ไงมันไม่มันวางกายทั้งหมดแล้วมันวางทุกสิ่งทุกอย่างที่นั่งที่นอนที่อะไรมันวางหมดมันเหลือแต่สัญญาจำได้หมายรู้ กับเวทนาคือรูปมันอันตรธานสิ้นไปแล้วไง ในกุฏิหลังนั้นรูปไม่มีแล้วกุฏิไม่มีแล้วก็กุฏิก็ไม่รูปไปล่างมันเหลือแต่สัญญาจำได้หมายรู้รูปมันอันตรธานไปแล้วเพราะอำนาจภาวนา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหลือสี่ธาตุมันยังไม่ดับ นั่นแหละมันจึงหาทางเกิดนั่น หมุนไปหมุนไปโอ้กี่รอบแล้วเดี๋ยวจะเกิดนี่จะรักษาพระพุทธศาสนาเป็นเทวดาผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพพระรุ่นไม่ได้เหยียบคอมันเลยเคกบาลมันเลย รักษาไว้แต่พระดีๆ ไปแล้วก็เอ้ยตัวนี้ฤทธิ์มากนะก็ขึ้นไปยามาดีกว่าจะฤทธิ์มากกว่าอ้าวดุสิตดีกว่าจะฤทธิ์มากก็ไล่ไปนั่นแหละหรือจะไปเป็นพรหมดีไหม พรหมนี้มีฤทธิ์มากมีเดชมีอานุภาพมากเออถ้าไอ้พระไม่ดีที่จัดการได้เร็วกว่าเพียงพุ่งกระแสจิตลงมานี่ชักดิ้นชักงอแล้วเตรียมพร้อมไปหมดนะ ไม่คิดว่าจะจะอลังการงานช่างขนาดนั้นไม่คิดว่าจะมหัศจรรย์ขนาดนั้น จิตหาทางเกิด ดูที่เก่งไหมหลายวิชานั่น ลานทั้งลาน ถ้าบารมีสร้างไม่ถึง ย่อมที่จะติดอยู่สุทธวาสห้าชั้น นี่พอไปเบื่อ เบื่ออะไรตัวนี้เบื่ออยู่สุทธวาส เบื่ออยู่สุทธวาส บทบาทที่มันจะลงตัวมันเบื่ออยู่สุทธวาส นั่น โอ้ยพอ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 ว่านี่บทบาทที่มันจะลงตัว จะมานั่งซกงก อยู่ สุทธวาสนี่หรือไม่เอาแล้วไม่เกิดอีกดีกว่านั่นแหละคำพอตัวเนี้ยคำว่าไม่เกิดอีกดีกว่าตรงที่ตรงกลางตรงที่ขอบนี่ หายไปหมดนะ คือช่องนี่ช่องมนุษย์ช่องเทวดาช่องพรหมช่องอรูปพรหมไอ้ช่องสุทธวาสห้าชั้นตรงนี้หายไปหมด เหลือแต่ความสว่างที่เป็นช่องไอ้เป็นกลมๆอยู่นั่นเหมือนกับเรามองไปสถานที่สว่างไม่มีจุดอะไรเลย แต่มีพัสดุหนึ่งพุ่งออกมา มีเสียง และก็มีภาพว่าสัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาเป็นบาลีแปลเป็นไทยด้วยว่าธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ไอ้ตัวที่คมๆไอ้แหลมๆที่จะหาทางเกิดก็พุ่งเข้าตรงที่สัพเพธรรมาอนัตตาตัวสัพเพธรรมาอนัตตาก็ดับเพิบลงไปตรงนั้นพร้อมกับ ความสว่าง เหลือไว้แต่ความทรงจำเห็นไหม สิ้นสงสัยเลย ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังสิ้นสงสัย ไม่เกิดอีกพระอรหันต์ก็ไม่เป็น นิพพานก็ไม่ไป ยุติไม่เกิดอีก เข้าใจหรือยังเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กว่าที่จะเห็นเหตุนั้น มันก็มีมหาเหตุหลายสิ่งหลายอย่างดังที่เราให้ฟังนี่เหตุเกิดกับจิตเกิดกับกายและเหตุเกิดกับภายนอกที่เป็น สิ่งที่หยาบ ดังที่เล่าถึงแสงมหึมาที่พุ่งลงที่ตรงต้นมหาโพธิ์ต้นนี้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในศาลาหลังข้างล่างเดี๋ยวนี้ทำเป็นโรงครัวนั่น กิ่งแล้วเนรนาถ ผมยาวๆตั้งชี้ขึ้น ถ้าไม่พิษมาไม่พิษอยู่ในเหตุการณ์ อีกคำกองอยู่ในเหตุการณ์ กลุ่มนี้ในเหตุการณ์เมอาเอ็กในเหตุการณ์ตายแล้ว ยายเปรมนั่นคนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์ เนี่ย พวกนี้ยังไม่ตายนี่ สิ่งมหัศจรรย์เกิดกับหลวงปู่ไม่พอไปเกิดกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมมหัศจรรย์ไหมล่ะ หลวงปู่จึงตั้งสถานที่วัดป่าวิเศษชัยรามว่าสถานที่มหามงคลดินแดนมหัศจรรย์บนโลกธาตุหวั่นไหว คงจะเข้าใจนะจนถึงปัจจุบัน เราเป็นผู้ที่เข้ามาดูแล บูรณะปฏิสังขรณ์จัดเป็นระเบียบขึ้นเพื่อต้องการรักษาสถานที่มหามงคลเพื่อ สอนสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลก สอนมนุษย์ผู้มีสติกำลังปัญญาที่เป็นคนดี สอนกลุ่มที่เป็นอุคติตันยูวิปติตันยูเนยะ ไม่สอนพวกวัฏปรมะ สถานที่ที่เล็กๆสถานที่นี้ มีเนื้อที่ประมาณแปดสิบไร่ เป็นสถานที่ที่มหามงคลยิ่ง เป็นสถานที่เหมาะแก่การทำจิตภาวนา เหมาะแก่พระดี เหมาะแก่คนดี เหมาะแก่เทวดาดีพรหมดี มารักษาสถานที่นี้ ร่วมกันรวมกันเพื่อเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ปกป้องรักษาสถานที่มหามงคลดินแดนมหัศจรรย์บนโลกธาตุหวั่นไหววัดป่าวิเศษชัยราม ให้ยืนยาวนานต่อไป เพื่อเป็นสถานที่ ให้ลูกศิษย์ลูกหาให้อุบาสกอุบาสิกาพระเถรเณรชีมาศึกษาหาความรู้และปฏิบัติจะได้รู้ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นอยู่ในสถานที่มหามงคลแห่งนี้ สิ่งมหัศจรรย์นี้ก็จะเกิดขึ้น ในจิตในใจในการประพฤติปฏิบัติของพวกท่านทั้งหลาย เมื่อท่านมีความเคารพยำเกรงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีความเชื่อความเลื่อมใสปฏิบัติตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาก็จะสามารถโค่นอวิชชาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาด้วยสาธุ